สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่อง Action Major อยู่ณขณะนี้นะครับ ที่ท่านเห็นตรงหน้านี้ก็คือโบราณสถานวัดพระธาตุดงส้มสุกนะครับ เป็นวัดที่สร้างโดยพระเจ้าพรหมมหาราชนะครับ อยู่ในอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ พระธาตุดงส้มสุก หรือว่าโบราณสถานดงส้มสุกเป็นโบราณสถานที่มีจารึกมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของภาคเหนือนะครับ เยอะยังไง จารึกคืออะไร เดี๋ยวผมจะพาทุกๆท่านนะครับ เดินชมรอบๆพระธาตุดงส้มสุกนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ หลายคนคงชอบสถานที่ที่เป็นโบราณสถานแบบนี้แน่นอนนะครับ บริเวณรอบข้างอืมตรงนั้นมีอะไร นกยุงเนาะดูนกยุงพาไปดูนกยุงก่อนดีกว่ามั้งฮะใครชอบดูนกยุง เขาปรับปรุงใหม่นะครับ โบราณสถานดงส้มสุกนี่ผมเคยทำไว้ครั้งหนึ่งละ แต่วันนี้มาดูอีกทีนะเพราะเขาปรับปรุงใหม่นะครับเนาะโอ้ตรงนั้นนกยุงโน่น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 เอองามขนาดเลยนกยุง <laughs> เอาปะเดินดูรอบๆดีกว่า เป็นโบราณสถานที่มีจารึกมากที่สุดอันดับหนึ่งของภาคเหนือนะครับ ตอนมาตอนนั้นต้นต้นไม้ต้นนี้ยังมีอยู่เลยเป็นท้องว่าต้นมะม่วงป่าเนาะตอนนี้เขาตัดไปทำผ้ายืนอะเอาต้นมะม่วงป่าเนี่ยแกะสลักเป็นผ้ายืนอะตะกี้ผมไปดูมาละงามขนาดเลยเดี๋ยวพาดูนี่ก่อนโบราณสถานแถวนี้ก่อนว่าเป็นจะไดเนาะเนี่ยละนอพระธาตุเก่าบนนี่ตรงโน้นก็มีพระพุทธรูปอยู่นะตั้งหลายองค์นะครับ ชมตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปเลยนะโอ้มีมนต์ขลังขนาดเนอนี่โอ้สูงนะครับตรงนี้นะเป็นวัดเก่าอ่ะวัดพระธาตุดงส้มสุกเนี่ยคือเป็นวัดเก่าสร้างโดยพระเจ้าพรหมมหาราชเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะเป็นทางขึ้นทางเดินนะเนาะ กรมศิลปากรเพิ่นมานี่แหละนะมาสำรวจดูตั้งหลายครั้งแล้วนะแถวนี้นะครับเนี่ย ดูกว้างไปถึงโน่นเลย เนี่ยเป็นพระธาตุเก่านะ นี่เก่าแก่ของจริงเลยเนี่ย ไม่มีการเอ่อ บูรณะใหม่เลยนะครับเนี่ยเก่าแก่ของแท้แน่นอน อืม ต้นไม้ก็โอ้โห สูง ต้นไม้สมัยก่อนสูงครับไม่ใช่เหมือนต้นไม้สมัยบเดียวนะต้นไม้สมัยบเดียวนี่ต้นน้อยเดียว เนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นกำแพงเก่านะ นะครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นอะไรอ่ะ เหมือนกับเป็นห้องเป็นห้องเลยอะเนาะ เนี่ยครับพระธาตุเก่า ดูจากมุมนี้ไปบ้างนะครับเนี่ย จะเห็นมีช่องช่องอยู่นะ ส่วนยอดพระธาตุน่าจะหักแล้วนะครับน่าจะอยู่ตรงบริเวณนั้นเนาะ ตอนที่ผมมาตอนนั้นนี่ตรงบริเวณนี้น้ำท่วมครับ ไม่ได้พาเดินชมเลย คราวก่อนนี่เดินชม เฉพาะ ที่อยู่ด้านบนครับเพราะว่าตรงข้างล่างนี่น้ำท่วม ตรงนั้นน่าจะเป็นยอดเจดีย์ ของตรงนี้แหละ ของพระธาตุนี่แหละที่หักลงมานะครับ เดี๋ยวค่อยพาท่านผู้ชมเดินวนอีกทีนะครับ วันนี้พามาชมข้างล่างก่อนนะครับเพราะว่าคราวก่อนเนี่ยไม่ได้มาถึงขนาดนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้น้ำท่วม ยาวมาถึงนี่เลยนะครับ ยาวมาถึงนี่เลย โอ้โห เนี่ยครับยาวมาถึงนี่เลยคราวก่อนนี่ผมยังบ่ได้เดินมาถึงขนาดนี้นะครับนี่ โอ้โน่น มีเป็นเสาเป็นเสาอยู่นะครับเนี่ย กว้างขนาดนะครับนี่ จะชมจากฝั่งไหนก่อนดีครับ เราเดินมาฝั่งนี้แล้วเราก็ต้องชมฝั่งนี้ก่อนนะครับ เราพาไปดูเสาที่อยู่ตรงนั้นก่อนว่าคืออะไร โบราณสถาน พระธาตุดงส้มสุกนะครับ ชื่อวัดก็วัดพระธาตุดงส้มสุกนะครับ เป็นวัดที่สร้างโดยพระเจ้าพรหมมหาราชนะครับ คือ พามาชม โบราณสถานนะครับ ที่ยังหลงเหลืออยู่เนาะ ที่ยังหลงเหลือให้เราคนรุ่นหลังได้เห็นอยู่นะครับ โบราณสถานที่มีจารึกมากที่สุดก็คือแบบนี้แหละ จะมีการเขียนอักษรไว้บนอิฐนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะ เนี่ย ตอนนี้เขาก็กำลังปรับปรุงใหม่ครับปรับปรุงใหม่บูรณะใหม่เนาะต้องใช้คำว่าบูรณะใหม่ครับ กรมศิลปากร เพิ่นมา สำรวจนะ เพิ่นก็ว่าจะเป็นวัดเก่านั่นแหละเพิ่นว่าเป็นวัดเก่านั่นแหละ ในส่วนของวิหารบ้างในส่วนห้อง ต่างๆบ้างนะครับ เนี่ยผมดูไม่ออกเลยครับว่าคืออะไรอ่ะ นะครับเยอะแยะมากมายเลยครับตรงบริเวณนี้นะ วัดสมัยก่อนเนี่ยเปิ้นก็สร้างแบบ กว้างเหมือนกันนะครับกว้างเหมือนกันเลย โอ้ เอาป่ะ เราไปดู ตรงบริเวณนั้นบ้างครับ วัดพระธาตุดงส้มสุกภาคสองเนาะ เพราะว่าภาคก่อนแหม ตรงบริเวณนี้มันน้ำหมดเลยนะครับเนี่ย ดูจากมุมนี้ ดูจากมุมนี้เริ่มสวยละ นะ เป็นแนวพาชมครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นแนวพาชมครับคลิปผมส่วนใหญ่จะเป็นแนวพาชมนะครับสายประวัติศาสตร์ก็ต้องอีกแขนงหนึ่งนะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้ถนัด เกี่ยวกับเรื่องของประวัติศาสตร์นะครับเนาะ โอ้นี่คือ บ่อน้ำเนาะบ่อน้ำเก่านะครับ สมัยก่อนก็น่าจะลึกอยู่เนาะแต่สมัยนี้บ่ลึกแล้ว นะครับ นี่ ป้าเดี๋ยวพาไปกราบพระด้านบนดีกว่าครับ พาท่านผู้ชมไปกราบพระด้านบนดีกว่านะครับ ผมรู้มาเพียงว่าวัดนี้สร้างโดยพระเจ้าพรหมมหาราชรู้แค่นี้ครับ <laughs> ไม่ได้รู้เยอะเลย เกี่ยวกับเรื่องของประวัติศาสตร์นะครับ ต้องเป็นคนที่ทำคลิปเกี่ยวกับสายประวัติศาสตร์จริงๆอะนะครับ แต่ผมก็ เป็นแนวพาชมนะ พาชมพาเที่ยวครับ พาชมพาเที่ยวมากกว่านะครับ เดี๋ยวดูโบราณสถานตรงนี้ให้รอบๆก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู พระพุทธรูปที่เขาแกะสลักจากต้น มะม่วงป่านะครับ ผมเคยดูในช่องอะไรอะประวัติศาสตร์นอกตำรานะครับ เขาเล่าเรื่องไว้หมดเลยนะว่าตรงนี้นะคืออะไรนะ เป็นวิหารเป็นอะไรไม่รู้ เยอะแยะมากมายนะครับ เนี่ย เป็นพระพุทธรูปหนึ่งองค์นะครับ ตากแดดตากฝนอยู่นี่อะเนาะ นี่ ถ้าหน้าฝนนี่ตรงบริเวณนี้นี่น้ำหมดเลยนะครับ น้ำหมดเลย เอาไปดูตรงฝั่งนั้นฝั่งโน้นต่อนะครับ เก่าแก่จริงนะครับเนี่ย ยังไม่ได้รับการบูรณะนะครับ ถ้าสถานโบราณสถานที่ไหนถ้าได้รับการบูรณะแล้ว ก้อนดินนี่จะเรียงกันเป็นแถวเลยครับ แต่ตรงนี้นี่เก่าแก่จริงครับเก่าแก่จริง โอ้ นี่เป็นเสาแล้วนี่นี่นี่โบราณสถานที่มีจารึกมากที่สุด นี่ก็มีตัวหนังสืออีกละ โอ้โห ดูแล้วมีมนต์ขลังดีครับ ดูแล้วมีมนต์ขลังดีมากเลย ต้นไม้สูงเนาะ ตรงนี้น่าจะเป็นเสาครับ ในอดีตน่าจะเป็นเสานะครับเนี่ย ดู มีการจารึกอักษรอย่างที่เปิ้ลบอกจริงอะว่าเป็นโบราณสถานที่มีจารึกมากที่สุดอะ อ่ะตรงนี้ก็มีนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็มี ท่านผู้ชมคิดว่าตรงนี้นะคืออะไรผมว่าเสานะ น่าจะเป็นเสาละครับ อืม พา พาไปดูพระพุทธรูปตรงนี้ต่อ พระมหาจักรพรรดิ โอ้พระมหาจักรพรรดิครับเนี่ย ตรงนั้นน่าจะเป็นยอดพระธาตุนะเนาะที่หักลงมา ที่หักลงมา ตรงนี้ก็มี มีจารึก นี่ นะครับ ตรงนี้สูงหน่อยเนาะ เนี่ยน่าจะเป็น ยอดเจดีย์ยอดพระธาตุนะครับที่ หักลงมาจากพระธาตุตรงนี้เนาะ บรรยากาศ นะครับ คือพระมหาจักรพรรดิที่แกะสลักจากต้นมะม่วงป่านะครับ ต้นมะม่วงป่าเดิมทีอยู่ตรงนี้นะครับ เอาตะวันต้องตาบ่เห็น นะครับอยู่ตรงนี้ครับเพิ่นตัดมา แกะสลักเป็น พระยืนนะครับพระมหาจักรพรรดิเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ป่ะ บรรยากาศก็เงียบดีเนาะ เงียบกริบเลย ตรงนั้นก็มี นะครับ จะไปดูตรงจะไปดูฝั่งนั้นก่อนเนาะ ว่าคืออะไรนะครับเนี่ยจารึกเยอะมากเลยแม้กระทั่งทางเดินก็ยังมีตัวอักษรอีก นะครับ โอ้ยสาวน้อยมาช้าจังเลย เปิ้นถ่ายเกือบรอบหมดแล้วเนี่ย ตรงบริเวณนี้เป็นบ่อน้ำแน่นอนนี่ จริงไหม โอ้นี่แห้งแล้วครับ แห้งแล้ว บ่อน้ำเยอะจริง อืม ตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรอ่ะเป็นกำแพงละมั้งเนี่ยฮะ น่าจะเป็นกำแพงเก่านะครับเนี่ย มีพระพุทธรูปใต้ต้นโพด้วย
อุ้ย อันนี้ยัง
บ่อน้ำต้นโพ
ไม่มีน้ำ น้ำ
หืม
ไม่มีน้ำแค่เน็ต
มีน้ำชักเนต
น้ำมี
ไป
อยู่หน้าเดียว
ไปดูโน่นน่ะ
สวยนะไปดูมาแล้ว
พระ
เช็คอินมาหมดละ
อ่าครับไปดูพระพุทธรูปที่แกะสลักด้วย ต้นมะม่วงป่าเนาะที่เป็นที่เป็นเคยอยู่ขนาดเนาะมีตอมาท่านอยู่
แม่ละ เออแม่ละต้นตาลละ
เป็นตัดมาละ ตอนนั้นมาเนี่ยต้นสูงขนาดเลย เนาะ
อืมมาเดี๋ยวโล่งเลยอะ ต้นตาลละ
ไป พาไปดูทุกซอกทุกมุมหน่อย
ตาลละมันเนี้ย อันนี้อย่างน้ำบอกอะ
น้ำบ่อครับนี่น้ำบ่อ
แม่นวะ
แม่นอยู่ โอ้นี่น่าจะลึกอยู่นะ
โอ้นี่มีน้ำด้วย
น่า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 จะแบบปลอดภัยกับมือถือถ้าหล่นไปแล้ว
ไม่ ไม่ปลอดภัยกับมือถือไม่ได้
เอามานี่ครับ โอ้เนี่ยพระตีเปิ้นแกะสลักจากต้นมะม่วงป่าแล้วเนาะนี่เนาะ
อืมจ้ะ
ชื่อว่าพระมหาจักรพรรดิ โอ้งามเนาะคนแกะนี่มีฝีมือเนาะ
จ้ะ
อืม อันนี้ก็มาพระมหาจักรพรรดิเนาะ
อืม
น่าจะเป็นพระประธานของวัดนี้เนาะ
จ้ะ
เปิ้นฮ้องว่าพระจักรพรรดิทุกองค์เลย นะครับนี่ นี่ก็พระมหาจักรพรรดิ อืม เอาละครับ
สามร้อย
สำหรับคลิป โบราณสถานดงส้มสุกหรือคลิปวัดพระธาตุดงส้มสุก ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบขอบคุณสำหรับผู้ติดตามที่คอยรับชมตลอดนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ